ก็สวัสดีนะคะน้องอีทนะคะอีทพันธการสมคิดนะคะวันนี้มาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับเคส ที่ตัวเองประสบประสบเจอมาเองแล้วก็เป็นเองกับตัวเองนะคะนะคะเมื่อประมาณ เจ็ดปีที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วนะคะตัวอีทน่ะได้ได้เขาเรียกว่านะเกิดอุบัติเหตุอะค่ะล้ม ล้มแล้วในในส่วนตัวของอีทเองนะคะก็คือเกิด เกิดการผ่าตัดที่เขาเรียกว่าคือล้มแล้วมันจะเป็นแผลเป็นเป็นเหมือนบวมๆขึ้นมาพอบวมเสร็จนะคะเอ่อ เราเราจะเหมือนเขาเรียกอะไรนะช้ำเลือดช้ำหนองตรงตรงขาใช่ไหมคะแล้วเอ่อมันไม่ยุบมันไม่ยุบคือมันเกิดการสร้างตัวผิดปกตินะคะอาจารย์หมอก็บอกว่าอาจจะ <laughs> ตอนแรกยังไม่ได้รักษาก็บอกว่าอาจจะต้องตัดขาอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าไปนี่เรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเราเป็นมะเร็งนะพอได้ยินคำว่าเป็นมะเร็งเราก็อืม <laughs> คือเราใจกล้ามากตอนนั้นก็คือว่าอ่าเราก็บอกกับแม่เราว่า ไม่ต้องรักษาเราก็ได้ <laughs> ไม่ต้องรักษาเราก็ได้อะไรเงี้ยค่ะปล่อยให้เราใช้ชีวิตตามปกติไปอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนนั้นหมอวินิจฉัยว่าเราอ่ะเป็นขั้นต้นและทำให้เราอ่ะต้องฉายแสงในในขาของเรานะคะทั้งหมดสามสิบ แสงแต่ว่าต้องก่อนก่อน ก่อนจะก่อนจะฉายแสงต้องผ่าเอาชิ้นเนื้อตัวนั้นออกมาก่อนนะคะอันนี้ก็มีรูปให้ดูด้วยนะคะมานะคะทั้งหมดประมาณนี้นี่นี่คือขาของอินนะคะปัจจุบันก็จะเป็นแบบเนี้ย ทั้งหมดสามสิบ สามสิบเข็ม หลังจากที่ผ่าแล้วนะ ผ่าออกมาแบบว่าเอาชิ้นเนื้อออกอะค่ะสามสิบเข็มยาวมากไหมยาวมากเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่สิ่งหนึ่งที่มันทิ้งให้กับร่างกายเราก็คือแผล แผลไอ้รูปที่เราต้องฉายแสงสามสิบครั้งคือการฉายแสงของมะเร็งอะค่ะก็คือเป็นการฆ่าเชื้อในในส่วนที่มันจะต้องตายไปผิวหนังที่โดนที่โดนฉายแสงอะค่ะมันจะต้องตายทั้งหมดเลย และมันจะด้านแล้วมันจะแข็งแล้วมันจะแบบไม่มีความนุ่มไม่มีอะไรเลย ตลอดระยะเวลาสิบปีนะที่ที่อีทจะต้องไป หาครีมหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูแลผิวตัวเองเนื่องจากว่าเขาต้องการฆ่าเชื้อมะเร็งใช่ไหมคะเพราะนั้นผิวส่วนนั้นใครก็ตามที่ที่ที่อยู่โรงพยาบาลก็จะรู้ว่าผิวส่วนนั้นมันจะตายหมดเลยนะคะ ตายหมดเลยนะคะก็คืออีทก็ได้ได้มาเจอกับตัวนี้ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าสมุนไพรก้อนเล็กๆก้อนนี้นะคะตัวก้อนสมุนไพรก้อนละสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจะช่วยเราได้เพราะว่าเราทั้งอ่าออยหรืออะไรก็ตามเราดูแลผิวให้มันนิ่มขึ้นมาได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายมันไม่นิ่มเลย มันไม่นิ่มเลยนะคะก็คือว่ามันก็จะแข็งกระด้างแล้วเหมือนกับ ตายไปแล้วอยู่นั่นแหละนะคะตายไปแล้วอยู่นั่นแหละเพราะว่าหมอต้องการให้ผิวมันตายเพื่อไม่ให้ตัวมะเร็งมันแบบมันลามไปที่อื่นทั้งตัว นะคะ ซึ่งพอพออิทประสบกับตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ้ยผิวเรากลับมาดีได้ ด้วยด้วยสมุนไพรก้อนนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะส่งต่อในส่วนของอ่าตัวก้อนสมุนไพรก้อนนี้ว่าอิทใช้ยังไงกับจะมีแผลที่แบบไม่สามารถที่จะทำให้มันลื่นได้อะค่ะ ถ้าเราไปโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลอะไรที่เขานั่งนั่งนั่งแล้วก็ดูนะคะว่าเฮ้ย รอการฉายแสงอะค่ะ มันจะมีเยอะมาก ผิวที่เขาจะต้องพันผ้ารอบคอ บางคนเป็นที่นมเป็นอะไรพวกนี้คนที่เป็นมะเร็งจะรู้ดีนะคะ อิทอิทประสบตรงนั้นมา แล้วเราเคยไปนั่งรอที่จะฉายแสงแบบนั้นกับเขาด้วยใช้ตัวนี้ในการฟอกทุกวันนะคะ ฟอกทุกวัน แล้วก็ ใช้ตัวนี้แทนโลชั่น ใช้เป็นน้ำเหมือนที่คุณพี่พรบอก แล้วก็ก็ทาทุกวันทุกวันค่ะ สิ่งที่มันมันปรากฏขึ้นกับตัวอิทสำหรับผิวตัวฉายแสงก็คือว่าไอ้สามสิบเข็มอะค่ะ จากที่มันด้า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 นอันอันนี้ด้านบางส่วนนะคะ ให้ทุกคนดูก็ได้ ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่อันนี้คือแบบถ่ายถ่ายมาให้เห็น จะเห็นว่าความตายของมันอะมีหมดแล้วนะคะ ตรงขามันนะคะ ตายหมดเลย เราไม่รู้สึกเลย เวลาเวลาใครมาจับผิวที่เราโดนฉายแสงเราจะไม่รู้สึก มันจะเด้งออกเด้งออก แต่สบู่ก้อนนี้นะคะ ช่วยเราได้จริงๆ ตอนเนี้ย ใครมาจับแฟนเก่ายังบอกว่า เฮ้ยมันนิ่ม มันเหมือนแขนเธอเลย มันเหมือน มันเหมือนส่วนอื่นของเธอเลย แต่เพียงแค่ก้อนที่สอง ก้อนที่สองคือใช้ทั้งตัว แล้วก็ใช้แทนโลชั่นนะคะ ให้ใช้แทนโลชั่นได้ เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทาเช้าเย็น เช้าเย็น เช้าเย็น ผิวที่มีปัญหาของเรานะคะ ก็ คือมันมหัศจรรย์ตรงที่ว่ามันตายมาสิบปีแล้ว <laughs> มันกลับฟื้นขึ้นมาได้